เปลี่ยนร่างเจ้าหัวลำโพงกันเลยเพื่อน โอ้โห ตัวนี้โคตรโหด จิ้วจิ้วจิ้วหูยกระจายกี่ทางวะเนี่ยรวมร่างเจ้าหัวกล้องระเบิดม่วง โอ้โห โคตรหลายทีวีครับผม เอาล่ะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม นาย Ahtee PaPaNG นะครับกับเกมสงครามรวมร่างเจ้าหัวกล้องกันในตอนที่ สาม กันแล้วนะครับผมสำหรับใน part ที่แล้วนี่ เราก็เพิ่งเปลี่ยนร่างเจ้าหัวกล้องตัวนี้ออกมาได้เป็นร่างที่สุดเท่กันเลยนะ ใช้พลังโอ้โหค้อนลำแสงจากฟากฟ้า เดี๋ยวเรามาดูกันว่าร่างที่เราจะได้พบเจอในวันนี้นั้น จะมีความสุดเท่ขนาดไหนกันต่อ ก่อนจะเริ่มเล่นฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผมคนละนิดคนละหน่อย เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่อาตี๋ผสมรวมร่างเจ้า Cameraman ต่อสู้ในวันนี้กันด้วย ถ้าพร้อมแล้วก็มาเริ่มเล่นกันเลยเถอะ ได้เวลารวมร่างเจ้าหัวกล้องเลเวล ยี่สิบสอง ครับผม กลายเป็นหัวทีวีหน้าจอสีส้ม นี่ฉายแสงด้วยความรุนแรงกันอีกแล้วเพื่อน ไป อืมเริ่มต้นด้วย โอ้โหลำแสงแบบรุนแรงสุดๆ ลำแสงสุดร้อนแรงจากหน้าจอ มาจัดไป จืด อื้อหือไม่ต้องกดเร่งพลังงานนี่ก็โอ้ยตายเรียบครับผม ว้าโอ้ย Skibidi ไม่เหลือ อืมถล่มยับ นี่จืดเร่งความไว โอ้โหตายเกลี้ยงเฮ้ย victory รับเงินกันเถอะ เอาละสำหรับตอนนี้นี่ เดี๋ยวเราก็เลื่อนขั้นต่อไปกันเลยเถอะ มารวมร่างหัวส้ม นี่เจ้าหัวทีวีสีส้ม เปลี่ยนร่างครับผมอุ้ยลำโพงที่ เฮ้ย คลื่นแรงสูงครับผม เลเวล ยี่สิบสาม ลุยเลยเพื่อน ดูสิ พลังคลื่นจะแรงขนาดไหน นี่ โอ้โห ด่านโบนัส อืม เก็บเงินกันเถอะ จืด อุ้ยเร่งยิง จิ้วจิ้วจิ้ว เป็นคลื่นที่ดูแรงสุดๆ อืม เดี๋ยวเราก็จะใช้เงินในการเรียกตัวต่างๆ มารวมร่างเยอะๆ ตอนนี้น่าจะเก็บได้ค่อนข้างมาก victory ดูสิคราวนี้นี่ รวมร่างได้แค่ไหนกัน เลเวล ยี่สิบ ยังไม่ครบ มาเรียกเจ้าหัวลำโพงออกมาก่อน อืม ได้มาเลเวล ยี่สิบเอ็ด อ่า ยี่สิบสอง หนึ่งตัวแล้วนะ ขาดอีกหนึ่งตัว ปั๊บปั๊บปั๊บอืม เงินยังเหลือเฟือ ฟรึบเลเวล นี้ ยี่สิบสามครับผม เจ้าลำโพงเลเวล ยี่สิบสาม เปลี่ยนร่างอุ้ย นี่มัน หัวลำโพงใหญ่ เสื้อสีแดงครับผม นี่ลำแสงกระจาย ห้าทิศทาง คราวนี้นี่ อืม แต่งตัวแบบน่ารักสุดๆ นี่ลำแสง shotgun สีแดง จิ้ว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 หู โหดมาก โดนความกระจายของลำแสงขนาดนี้ ไม่ทันได้เห็นหน้ากัน Skibidi จรวด อุ้ย มาให้หมดอู้มากันใหญ่ ไม่ถึงตัวหรอกเพื่อน อื้อหื อคราวนี้ก็โหดเหมือนกันได้เวลารวมร่างกันต่ออุ้ยกล้องออกมาเพียบครับผม เออยังไม่พอ ต้องรวมกันอีก นี่ ยี่สิบสามเป็นยี่สิบสี่แล้วเพื่อนเจ้าหัวลำโพงเลเวลยี่สิบสี่รวมร่างกัน โอ้ยลำแสงรังสีครับผมโอ้โห ยิงโหดแล้วก็ยิงกระจายสุดๆไปเลยเพื่อนนี่หัวลำแสงที่เข้มข้นคราวนี้ยิงกระจายกันอีกโอ้ยกระจายมากกว่าเดิมเจอแบบว่าลำแสงรังสีคราวนี้ โอ้โหตัวไม่ได้โผล่เราจะปล่อยให้พวกนี้แม่ได้เห็นหน้าเห็นตากันบ้าง แล้วก็โจมตีมันให้หมด โอ้โหไม่ได้เร่งการโจมตีนี่ก็เอ้ยตายเหมือนกันคำเตือนระวังเจ้าบอส โผล่ปุ๊บตายปั๊บ เจ้าบอสโผล่มาสิ เออยิงมันให้หมด มาบอสโผล่มาแล้วโอ้โหสองตุ๊บ <laughs> นี่บอสแล้วเหรอแป๊บเดียวก็ตายเหมือนกันได้เวลาเปลี่ยนร่างกันอีกแล้วอือหือรู้สึกว่าเงินด้านบนกำลังจะหมดโอ้ยมีตัวมาช่วยครับผมขอตัวดีๆหน่อยสิยี่สิบสี่เอาละเปลี่ยนร่างเจ้าหัวกล้องลำแสงรังสีครับผมโอ้โห กลายเป็นลำโพงสนับมือคราวนี้นี่ลำแสงกลายเป็นยังไงเอ่ยโอ้ยคลื่นยังแรงแม่แต่ว่ายิงไม่กระจายนี่เราต้องหืมกดเร่งพลังงานแต่ก็เป็นพลังงานที่โดนทีเดียวนี่ไม่เหลือผมจิ้ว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  เหมาะกับการตีบอสเดี่ยวๆ มาจะเจอบอสไหมเอ่ย อืมอยากจะวัดพลังไปเลยเพื่อนอย่า โอ้โหคลื่นใบมีด แม่ตายเกลี้ยงปึ๊บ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 สุดยอดตอนนี้นี่เรียกออกมาเป็นเลเวลยี่สิบสองตัวเก่าๆลบทิ้งไปเลยละกันนะน่าจะเลเวลห่างเกินไปแล้วมาอือหือได้เป็นตัวเลเวลยี่สิบเออตัวช่วยมาแล้วเพื่อนมารวมกันหน่อยอืมยี่สิบห้าโอเค เปลี่ยนร่างเจ้าหัวลำโพงกันเลยเพื่อนโอ้โห ตัวนี้โคตรโหดลำโพงเยอะแยะไปหมดส่วนมือนี่ติดพลังอะไรไว้ด้วย <laughs> อืมลำแสงกระจายม่วงขีดยาวๆครับผมลุยตอนนี้นี่เจอลำแสงอืมพลังสีม่วงของฉันหน่อยโอ้โหดันเป็นด่านเก็บเงินเฮ้ยฉันจะเอาไปสู้กับ Skibidi ให้ตายเถอะอย่าเออเอาระเบิดไปกินอืมแค้นเหลือเกินสงสัยเราอาจจะต้องใช้เล่นอีกด่านหนึ่งจะได้เห็นพลังที่แท้จริง victory ตอนนี้ก็ลุยขอดูพลังกันก่อนนะเพื่อนมาเมื่อกี้ไม่ได้ใช้ลุยจิ้วจิ้วจิ้วหูยกระจายกี่ทางวะเนี่ยคุมทั้งหน้าจอเฮ้ยอย่างแรงนี่เร่งพลังงานอือหื อยังแรงเหมือนเดิมนะเพื่อนโอ้โหสุดยอดจูๆแล้วก็ยังไม่เจอกับเจ้า Skibidi ตัวใหม่อืมลุยเข้าไป อย่าโอ้โห แม่แทบไม่ได้มองเห็นตัวตอนนี้นี่ได้เวลาเปลี่ยนร่างเจ้าหัวลำโพงสีม่วง โอ้โห เฮ้ยพลังงานระเบิดแล้วเพื่อนนี่ยิงออกจากอกอู้ระเบิดม่วงครับผมตุ่มเรียกออกมาเลยด้วยเงินทั้งหมดนี่รวมกันได้เลเวลยี่สิบเจ็ดครับผมไป มาลำแสงระเบิดม่วงเจอกันหน่อยปุ้ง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 โอ้โห แรงจริงๆ อืมโดนกระจายหลายตัวจริงๆเลยนะอืมถือว่าใช้ได้ครับผมตอนนี้โอ้โหแรงเกินไปไหมเนี่ยคำเตือนระวังบอสครับผมมาเจอลำแสงระเบิดไม่มีกลัวเฮ้ยเรียบร้อยเรียกออกมาเยอะๆนี่รวมยี่สิบสี่ได้หลายตัวรวมร่างเจ้าหัวกล้องระเบิดม่วงโอ้โห โคตรหลายทีวีครับผมเฮ้ยฉายแสงสีขาวที่แรงที่สุดอุ้ยมีตั้งหลายจอผมแม่ลำแสงที่สว่างจ้า จืดโอ้โหแสบตาเหลือเกินโดนกันให้หมด ไม่มีตัวไหนนี่เฮ้ยไม่ยอมดูจอเราหรอกโอ้โหยิ่งตาเหลือกๆแบบนี้นี่แป๊บเดียวตายคำเตือนระวังบอสครับผมมายิ่งเร่งพลังงานไปใหญ่ฟืดนี่โอ้โห โดนกันให้หมดอืมไม่เหลือสักตัว victory อุ้ยตัวนี้เท่สุดๆมารวมกันต่อแบบไม่หยุดเปลี่ยนร่างเจ้าหัวทีวีครับผมเลเวลสามสิบอย่าโอ้โห ค้อนม่วงลำแสงม่วงที่โหดกว่าเดิมแล้วนี่อะไรวะเนี่ยคุณได้บรรลุระดับการผสานสูงสุดแล้วหวังว่าจะได้รับบทบาทใหม่อุ้ยตัวนี้นี่เป็นตัวที่สูงสุดแล้วอย่างนั้นเหรองั้นตอนนี้ก็รวมๆไปก่อนมาเจ้าค้อนม่วงพลังรังสีลำแสงจากฟากฟ้าโอ้โห ปังนี้นี่จิ้ว จิ้วโอ้โห ค่อยๆถล่มมันอุ๊ยมีตัวเล็ก เกือบหลุดมาถึงนี่ไม่ถึงตัวฉันหรอกอ่าเลเวลสามสามจิ้ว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 แม่เรานี่รวมร่างเจ้านี่ได้แบบสุดโหดเหลือเกินแม่ตอนนี้นี่เราจะทำการอืมรวมร่างมากกว่านี้ไม่ได้แล้วใช่ไหมรอพรจากฟากฟ้าแม่เมื่อไหร่จะบินมาหานะมาแล้วจ้าเอ้ยได้สี่ตัวมาฟรืบฟรืบนี่ยี่สิบหกโอ้ยได้ยี่สิบแปดแล้วผมแล้วก็ไม่น่าจะพอลุยไปก่อนละกันเฮ้ยคราวนี้เหมือนจะเจอบอสหรือเปล่ามาถล่ม Skibidi มีตัวใหม่ๆมาบ้างไหมเอ่ย จิ้วจิ้วอุ้ยไม่มีหลุดมาถึงตัวหรอก อืมคำเตือนระวังบอสกันด้วย มาแน่จริงก็โผล่มาสิ ตัวนี้นี่ อืมเป็นตัวที่แรงที่สุดแล้วเพื่อนจ้า เฮ้ย เฮ้ยโอ้ยอุ้ยต้องเร่งนิดนึง <laughs> ให้เกือบโดนเอาละสำหรับคราวนี้นี่ มารวมต่อฟรึบเปลี่ยนร่างเจ้าหัวกล้องเรเวลสูงสุดย่าไม่ได้ครับผมเฮ้ยอะไรวะเนี่ยดูภารกิจหน่อยสิถ้าสมมุติว่าเราลบทิ้งนี่สองตัวแบบนี้เอาก็ยังแบบว่ายังอยู่อีก <laughs> โอเคนะครับผมก็สำหรับเกมนี้นี่เราก็คงต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะอืมถ้ามีอัปเดตร่างใหม่ๆหรือว่าอะไรที่น่าสนใจนะครับผมเดี๋ยวเราอาจจะกลับมาเล่นกันต่อนะถ้ามีเกมแนะนำอยากจะให้เล่นก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้กันด้วยนะคนละนิดคนละหน่อยเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ตีหาเกมสนุกๆมาแนะนำกันอีกนะในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอใหม่ในคลิปหน้าไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ